ซึ่งเห็นกลมๆหรือเป็นฝาแบบนี้ก็ไม่ใช่ขนมถ้วยแต่อย่างใดนะคะ ตัวนี้จะเป็น option เสริมสำหรับ Disc Trap โดยเฉพาะนะคะ และนี่คือ rainguard สำหรับใครนะคะที่มีการติดตั้งตัว Disctrap เนี่ยอยู่นอกอาคารนะคะหรือ outdoor เนี่ยเวลาช่วงเนี้ยกำลังเข้าหน้าฝนใช่ไหมคะเวลาที่ฝนตกลงมาโดนตัว Disctrap เนี่ยมันจะทำให้ cycle การเปิดปิดเขาเยอะขึ้นนะคะเราก็จะทำให้เรามีการสูญเสีย steam loss ออกไปเนี่ยเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นตัว rainguard เนี่ยค่ะเราก็จะแนะนำให้ติดตั้งควบคู่กับตัว Disctrap ภายนอกอาคารไปด้วยนะคะ เราสามารถติดตั้งได้โดยการที่นำตัวฝา rainguard เนี่ยค่ะครอบลงไปบนหัว Disctrap ตรงนี้นะคะ ซึ่งภายในเนี่ยค่ะเขาก็จะมีเป็นตัวเหล็กนะคะ เอาไว้ยึดเกาะตัวหัวให้มันติดได้แน่นสนิทนะคะสำหรับใครที่มีการใช้งานตัว Disctrap ติดตั้งกลางแจ้งนะคะ ก็จะแนะนำให้ติดตั้งตัว rainguard ควบคู่ไปด้วยนะคะก็จะช่วยลดการเปิดปิดได้นั่นเองนะคะแล้วก็จะช่วยทำให้เราประหยัดพลังงานได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของ Disctrap ค่ะ